เออแก อีกสองอาทิตย์แล้วนั้นเราต้องไปสอบโอเน็ตนี่
เออเรายังไม่ได้อ่านหนังสือเลย
เออเราก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะเราเรายังไม่รู้จะทำยังไงเลยยังไปไม่ถูกนะ เราสอบตึกไหนแกสอบตึกไหนเหรอ
สาม
แกสอบห้องอะไร
ห้องสี่สิบสี่
อุ้ยสอบห้องเดียวกันกับเราเลยอ่ะ
อุ้ยเรานั่งคนแรกเลยเก
อุ้ยเรานั่งเกือบคนสุดท้ายอ่ะ
สอบ สอบอยู่ไหนอ่ะ
สกุลราช
อ๋ออ๋อ
เอาแกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
แล้วแกไปแกไปเอาบัตรหรือยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ แล้วแกล่ะสอบห้องไหนโจ
อืมยังไม่ไปวัดเลยเอาจะไม่รู้ที่สอบ
สอบห้องสามสิบสอง
ไปยังไง
เนาะ
ไปกับสาวเหรอ
แมงกะไซครับ
นี่ก็ใส่
<laughs> ไปกับไซเหรอ
ไปกระทืบไหม
แล้วแพนล่ะสอบสอบห้องไหน
ไปกระทืบไหม
ห้องสี่สิบแปด
แล้วแกล่ะอุ้ม
ห้องเดียวกันกับแพท
เอ้าเฮ้ยแบบแล้วน้องดาล่ะ
สามสิบ
น้องดาไปยังไง
ให้เด็กน้อยสกุลราชพาไป
อ๋อ
เหมือนเดิมเป๊ะ
ทำยังไงอ่ะเรายังไม่ได้อ่านหนังสือเลยอ่ะเราตื่นเต้นนะแก
ไม่ต้องอ่านเลย
เหลือเวลาตั้งสองอาทิตย์
ไม่ต้องอ่านขึ้นไปก็ทำเลย
นั่นแหละเราก็ยังไม่ได้อ่านเลยแกเอ้ย
โอ้โห
ว่าหนึ่งโอ้ยอีกสองอาทิตย์อีกเยอะ
เยอะเหรอหรือว่ามันไม่เยอะนะ
ไม่เยอะหรอกงานมันเยอะกว่า
เออใช่
ใช่ใช่แล้วก็ว่างั้นแหละ
งานก็ยังไม่ได้ส่ง
แต่เราว่าสอบโอเน็ตมันต้องยากแน่เลยแก เออเมย์แกใช้ครีมอะไรเหรอ
คิมพร
พรอันไหนอ่ะ
พรสีเขียวแล้วแกล่ะใช้อันไหน
เรายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะเราไม่มีครีมอะแกจะทำยังไงเราอยากหน้าขาวอ่ะเราต้องใช้ครีมอะไรดี
ผมวิ่งเดี๋ยว
เราเห็น
ได้เรียนไหม
อ้อ โรงเรียนเราน่ะขายครีมหน้าขาว
หรอ
เออเขาใช้กันแบบขาวแบบโอ้โหสุดยอด
มันเป็นยังไงอ่ะมัน มันจะดีไหมอะแก
ไม่ใช่มันแพงเหรอ
ไม่รู้แต่ก็เห็นเขาใช้กันนะหน้าก็ขาวกันดี
เอาแม่โทรศัพท์
เฮ้ยเราก็อยากลองดูมั่งอะแก แกว่าไงแกว่ามันจะดีไหมอะหน้าแบบเรามันจะเหมาะไหมวะมันจะเพไหมอะ
เอ้าเราก็ไม่รู้สิ
ไม่รู้ก็ไม่ลองก็ไม่รู้สิก็
ใช้แล้วมันจะมีผลอะไรไหม
เออเราก็กลัวอยู่นะแต่ก็เออเราก็อยากลองอะแก
แต่เราเห็นเพื่อนคนอื่นเขาใช้ก็หน้าขาวดีนะก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
จริงเหรอแกงั้น เราไปซื้อมาใช้บ้างดีกว่าเผื่อเราจะขาวไปต่อ
จะไปหาผู้ชายนะสิ
ใช่ก็ หนุ่มๆเยอะไงไปสอบ
อย่าเยอะอย่าเยอะขอร้อง
อือหือ
วันนี้คนเรามันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างอะนะ เอ๊ะทำยังไงดีนะทำยังไงเราถึงจะได้เบอร์อ้อมมานะเราอยากสั่งครีมเราอยากขาวอะทำยังไงดี คิวคิว คิวคิวแกแกอย่าเพิ่งไป แกรู้จักคนชื่ออ้อไหมที่ขายครีมอะ
อ๋อ รู้จัก
เออแกมีเบอร์เขาไหมอะ
มีสิ
เออเราเอาเบอร์เขามาให้เราหน่อยได้ไหมเราอยากสั่งครีมอะ
ได้ได้ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
สี่หนึ่งสี่ศูนย์อ๋อโอเคโอเคขอบใจนะ
ครับ
ฮัลโหล นี่ใช่เบอร์อ้อหรือเปล่านี่
เออใช่เอาเอง
เออเรานุกนะเราอยากจะถามแกเรื่องครีมอ่ะ เออเราได้ยินเขาบอกว่าแกขายครีมใช่ป่ะ
ใช่ใช่เราขายครีม
เออมีครีมอะไรน่าสนใจไหมอ่ะพอดีว่าเราอยากหน้าขาวอ่ะ
ก็ต้องดูนะมันมองเข้ามาดูดิมันมีหลายตัวอยู่ครีมอ่ะเออ มันก็มีพวกครีมแบบครีมหน้าขาวครีมแบบใช้แล้วแบบหน้าเด้งอะไรแบบนี้มันก็มีหลายตัวอยู่แกต้องเข้ามาดู
เอองั้นเดี๋ยวเราไปสั่งครีมนะ อืมจ้าจ้างั้นแค่นี้แหละเดี๋ยวเราเจอกันนะ
อ๋อเออเออโอเครีบมานะจ้าจ้าแค่นี้ละ
อ้อแกยังไม่หยุดขายครีมอยู่เหรอ ครั้งที่แล้วคนที่มาสั่งครีมกับแกอะหน้าเขาก็พัง ดีนะที่เขาไม่เอาเรื่อง
ก็เพราะว่าเขาไม่เอาเรื่องไงน่าถึงขายต่อ ก็ แต่ละคนที่หน้าพังก็ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องได้ล่ะ
เอออ้อ
หึ
เราคุยกับแกเรื่องครีมที่เราโทรมาถามแกอะ
อ๋อ ได้ได้แกจะเอาครีมอะแบบไหน
เอาครีมอะไรก็ได้ที่มันใช้แล้วหน้ามันขาวๆอ่ะ
อ๋อ
แกมีปะ
มีอยู่แต่ว่าเราเอามาไม่เยอะนะมันก็มีอยู่นะ
เออเอาออกมาดูก่อนได้ปะ
เนี่ย อืม อืมก็มีอยู่แค่เนี้ยนอกนั้นน่ะเรายังไม่ได้เอามาเลย
ครีมอะไรนี่
ครีมหน้าเด้ง
มันใช้แล้วมันจะเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไงเหรอ
มันก็ ใช้แล้วก็แบบว่าหน้ามันก็จะขาวขึ้นแล้วมันก็จะแบบ นิ่มหนาเอ้ยหน้าหอม
จริงดิ
จริงจริง
ขอดูเนื้อครีมหน่อยนะ
โอเคโอเค ดูเลยถ้าเกิดว่าอยากได้แบบอย่างอื่นอ่ะมันต้องไปสั่งพี่เขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เออ
เออแล้วครีมอันนี้น่ะครีมอะไรเหรอ
นี่ก็เป็นครีมแบบขาวเวอร์มาก
เหรอ
อืมถ้าใช้แล้วแบบโอ้ยหน้าเหมือนกระดาษเลยโคตรขาว
โห เออเออเออเราว่ามันโอเคนะเอองั้นเราเอาสองอันเลยอันนี้เท่าไหร่เหรอ
โอเคโอเคอันนี้ อันนี้น่ะที่จริงอ่ะสองร้อยนะเราลดให้ร้อยเก้าสิบนะโอเค
จ้ะ
อันนี้ ครีมหน้าเด้งก็เอาร้อยยี่สิบกันแล้วกัน
เดี๋ยวนะ ร้อยเก้าสิบกับร้อยยี่สิบ
อืม
อ่ะเราให้ดิบแกก็ได้อ่ะ อ่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ จ้าขอให้สวยๆนะจ๊ะ
จ้าถ้าหน้าเราขาวจะต้องสั่งใหม่นะ
อ่าโอเค
จะขาวแล้วเหรอเนี่ย ทาไปมันต้องขาวแน่ๆเลยคอยดูนะจะไปอ่อยผู้ชาย
ลุกสิ ลุกสิ อย่ามัวแต่ซึมและมันคำอยู่อย่างนี้ ลุกสิ ลุกสิ มองมาทางนี้แล้วจะทำ
เฮ้ยไม่อยากจะคิดเลยอ่ะคิดแล้วฟิน
เฮ้ยแก ไปไอเสื้อรุ่นน่ะเพื่อนเขาบอกว่ามาจำพันหนึ่งนะจะเอาไหม
ไม่รู้อ่ะยังไม่มีเงินเลยอ่ะ
เอาไหมล่ะ
โอ้แพงไปไหมอ่ะมันจำพันหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันโทรมาบอกว่าพันหนึ่งอ่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็เงินคงไม่ทันแล้วล่ะ
ถ้า เขาไอ้มันบอกว่าถ้าไม่มาจำอ่ะ ก็วันพุธ
อ่ะโอ้มึงไม่ได้
จะได้
เฮ้ยแกนุกมาแล้ว
อ้าวนุกไปไหนมา
มาจากบ้าน
แม่นบ่แม่นมาแต่หาผู้บ่าวบ่
เออนุ๊กแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าขาวจังเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อเราใช้ครีมหน้าขาวนะที่เราเราไปสั่งกับอ้อมาที่เราคุยกันไว้วันนั้นนะ
อ๋อเออแกถือครีมมาหรือเปล่าเราขอดูหน่อยดี
เออเราเอามา
เผื่อเราอยากสั่ง
เออไหนมาดูหน่อย
นี่ไง นี่ไง อันนี้นะครีมหน้าเด้งอันนี้นะขาวเวอร์ภายในเจ็ดวันเห็นไหมล่ะขาว
โอ้
หน้าเราก็เด้งด้วยตอนนี้นะ
ไหนขอดูเนื้อครีมหน่อยนะ
ใช้ยังไงเหรอเนี่ย
อ๋ออันนี้นะอันนี้นะใช้กลางวัน อันนี้นะไอครีมหน้าเด้งนะเอาไว้ถ่ายเอาไว้ทาก่อนนอน รับรองเด้งเหมือนเราแน่นอน
โอ้สวยดีนะ
เราเพิ่งใช้ได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์เลยอะแก
อยากใช้อ่ะ
ชุดละเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้น่ะร้อยเก้าสิบ แล้วตัวนี้น่ะร้อยยี่สิบอืม เราไปสั่งกับอ้อมา
แล้วมันจะไม่เป็นอะไรหรอ
ก็ก็ไม่นะก็เราใช้มาเกือบอาทิตย์ก็ยังไม่เป็นไรนะหน้าเราก็เด้งแล้วก็ขาวดีด้วย
จริงๆหน้าแกน่ะขาวมากเลยนะเดี๋ยวนี้
อืมขาวเนาะ
เดี๋ยวเราจะซื้อให้อุ้มใช้
ไหนๆดูหน้าหน่อย
ไปเบิ่งเนี้ย
เอาไหมเอาไหม
ขาวไหมล่ะ
ขาวเวอร์เจ็ดวันนะ
ไม่ ทำไมหน้าเราถึงเป็นอย่างนี้อะแกทำไมหน้าเราถึงพังอะ
หน้าแกเป็นอะไร
นี่ไงนี่ไม่รู้มันเป็นอะไรนี่ต้องเป็นเพราะครีมมาม่าแน่เลย
เป็นเอดหรือเปล่า
ไม่น่าเลย
หน้าเราพัง
หน้าแกดิ
คีไม่มีออยเป็นเงี้ยบอกแล้ว
เป็นสิวอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรอะ
เออแบบนี้ต้องเป็นสสคบแล้วนี่อย่างนี้นะ
เจอสคบนะ
ต้องเป็น
แจ้งจับมันเลยติดคุกไม่ไปเลย
ไปเลย
ไม่ไหวแล้วนี่ได้เป็นเงี้ย
เราต้องทำยังไงดีอ่ะหน้าเราพังอ่ะแก เราจะทำยังไงอ่ะ
ไปแจ้งสคบดีไหมอ่ะ
หรอทำยังไงอ่ะเราต้องแจ้งยังไงอ่ะ
โทรไปแจ้งแบบนี้ล่ะ
แกมีเบอร์ไหมอ่ะ
อืมอืมเรามีอยู่
เอาเบอร์ให้เราหน่อยสิเบอร์อะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหกหก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่ใช้นี่ใช้เบอร์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคหรือเปล่าคะ คือว่าหนูมีเรื่องที่อยากจะมาร้องเรียนนะคะ คอยดูนะ เราจะเอาเรื่องถึงที่สุดเราจะฟ้องเรียกค่าเสียหายถึงที่สุดเลยคอยดูสิ
ครีมแกทำอะไร
เอาเงินทำอะไร
เงินไปทำอะไรดีครีม
อ้อครีมพวกแกรู้ไหมครีมที่เราซื้อไปจากแกน่ะ มันไม่ได้ได้ผลดีอย่างที่พวกแกโฆษณาเลยนะ แกเห็นไหมนี่หน้าเรานี่หน้าเรานี่เอาคืนไปเลยครีมแกนี่
เดี๋ยวแกไป
แกดูสินี่ดูหน้าเราสินี่มันเพราะครีมของแกนี่เอาเงินของเราคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะคืนได้ไงก็แกใช้ของเราไปแล้ว
ก็ของของแกไม่ไม่ดีแกก็คืนเงินเรามาสิ
ก็แล้วไงก็ตอนนี้แกซื้อตอนแรกทำไมแกไม่ดูของก่อนล่ะ
ทำไมแกพูดอย่างนี้แกจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ
ใช่ ก็แกใช้ของเราไปแล้วอ่ะ
งั้นแกรอเราตรงนี้แป๊บนึงนะ นี่ค่ะนี่ค่ะคุณสคบพวกมันสองคนอยู่ทางนี้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ นี่
ไหนไหนเรื่องราวมันเป็นแบบไหน
นี่ค่ะหนูน่ะไปซื้อครีมมาจากพวกมันนะพวกมันบอกว่าใช้แล้วจะหน้าเด้งหน้าขาวใช้ไปแรกๆก็ขาวจริงๆหรอกค่ะต่อไปใช้ไปใช้ไปดูสิคะหน้าฉันพังแบบนี้ค่ะ จัดการมาเลยค่ะสองตัวเนี้ยค่ะ
คุณรู้ไหม มันผิดมาตรา ห้าสิบสอง ผู้ว่าด้วยผู้ใดขายสินค้าไม่มีฉลากฉลากตามด้วยกฎหมาย ผู้นั้นจะต้องระวัง วางโทษ จำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอออ้อแกรีบๆจ่ายค่าเสียหายให้เขาเถอะ
แล้วแกจะให้ทำยังไงล่ะ
งั้นพวกคุณก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผู้เสียหายไปรักษาหน้าก่อน
โอเคค่ะงั้นก็จะจ่ายค่ารักษาให้แล้วกันนะคะ
ไม่น่าเลยเรา ไม่น่าไปหลงเชื่อคำโฆษณาเกินจริงพวกนั้นเลย เราน่าจะดูให้ดีซะก่อนว่าครีมนั้นมันมีฉลากมีอย.มีคำเตือนอะไรไหม แต่เราก็ดันไปหลงเชื่อสรรพคุณที่เขาโฆษณาไว้เกินจริง มันทำให้หน้าเราพัง ต่อไปนี้ถ้าเราจะซื้อครีม เราจะดูให้ดีก่อน เราจะต้องดูฉลากว่ามีอย.ไหม มีวันเดือนปีที่ผลิต มีวันหมดอายุไหม มันได้มาตรฐานหรือเปล่า หน้าเราจะได้ไม่พังแบบนี้อีก